สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับและนี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังจบการแสดงนี่ครับที่วัดเพชรปทุมวันนะครับตอนนี้ศิลปินก็ทยอยเก็บของกันอยู่นะน้องๆก็กินข้าวอยู่บนรถบ้านพี่โยก็แกล้งข้าวหอมอยู่เดี๋ยวจะพาเดินไปลาศิลปินด้านหลังนะครับ คลิปนี้นะครับคลิปสั้นจะลงทางบ้านฟ้าตามติดวงดังบ้านแดงสบายสบาย channel นะครับยี่สิบกว่านาที รับรองว่าวันนี้ใครชมจบเซอร์ไพรส์แน่นอนครับชื่นใจแน่นอนชมกันให้จบนะจ๊ะ ไปจ้า
พี่โยแล้วรอส่งน้อง มี เอฟ ซี รออยู่ประมาณนึงนะครับอ่าน้องจะลงทางนู้นเลยรถจอดทางนู้นแหละ เดี๋ยวไปส่งน้องกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยปวดท้องว่ะ
นี่พวกน้องไปหา
ปวดท้องว่ะห้องน้ำไกลเลย เออนี่นะรถฐานเพชรเก็บของกันเสร็จแล้ว เออแล้วไม่ต้องอยู่นี่ อ่ะระวังเตะ
โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับฐานเพชรจะกลับแล้วทุกคน สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณนะครับ
ครับคุณครับจะลงรูปให้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยครับ
ครับ
ไปไหม
ครับ
บ๊ายบาย
ไปไหมไปกับพี่อาร์ตป่ะ ไปกับลุงเออต้องบอกลุงแล้วเนาะ
ไปกับคนหล่อเปล่านี่นี่นี่พี่โยนี่นี่ใคร นี่ใคร
ฮะ
พี่อะไรนี่ ไม่ไปแล้วไม่ไม่ได้ความร่วมมือกูเลย เอาบ๊ายบายจ้ะ บายจ้ะเจอกันใหม่
ขับรถดีๆนะพี่
จ้า อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณหล่อ จ้าค่ะ อ่าสามนุ่นอยู่นู่นแม่นุ่นอยู่รถนู้น นี่รถนู้นเดี๋ยวกินข้าวกันอยู่ลูก กินข้าวอยู่นี่พี่ลูกไปแล้ว <laughs> อ่าไปกินข้าวกันก่อนนะเพราะว่าเวทีเขารีบเก็บนะครับปิดไฟ
ไปกันเลย ไปกันเลย
<laughs> อ้าวไอ้หนูไปแล้ว โอ้ตอนนี้แต่งตัวเด็กแนวมาก โอ้
ไปโรงเรียนกัน
ไปเรียนกันต่อวันนี้ก็เรียนนะวันนี้วัน
ใช่แล้วก็มีงานตอน
อืม เดี๋ยวลงรูปเดี๋ยวพี่โยลงให้ตามให้ดูวันนี้พี่โยอุตส่าห์ถ่ายหลบแก้มแล้วเอาแก้มหลบๆหน่อยทำทิปลำเออ เออว่าหลอกตามไว้ นี่ถ้าอ้วนต้องอย่างนี้
น้องหนักมากหนูเคยอุ้มแล้วอุ้มไม่ไหวไม่ไหวเลย
เอายังไงพี่โยอุ้มไหวอ่ะ
น้องอะนั่งทับหนูน้องนั่งนั่งตัก หนักมากหนัก
นี่นี่วันนั้นมาเล่นวิ่งเล่นกับสบายอยู่สบายพาไปเล่นบ้านลม
จะผลักหนูลงเวทีอุ้ยดีนะจับทันเอาเอา
แล้วสบายมาชอบเลยเล่นเหมือนกันเนี่ย
โยไปเด้อ
ก็เดินกลับมาโอเค
เพลงมันเป็นมันเป็นเพลงช้ามันเป็นเพลงช้าเขาไม่คุ้น
เพลงที่หนูเต้นใช่ไหม
ที่บ้านแล้วพี่ไปโอไม่มานะเต้นเพลงช้านะโอเคเต้นได้ไหมได้ พอจะออกมาเวที
เออ ไอ้ไอ้นี่ก็วิ่งไปหลังเวทีแล้วเห็นเห็นเห็นขวัญอุ้มมีหวามาเชียร์แล้วเตรียมแล้วนี่ก็วิ่งรีบวิ่งออกมาถ่ายเฮ้ยทำไมแขกกูไม่ออกวะ
มันไม่ถูก
ทีนี่ครับจ้านี่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานเช้า
แขกแม่งแสบมากที่หลังเพลงช้าอย่าไปเชื่อใจมันนะมันไม่ไม่ไม่กล้าเต้น ไอเราก็วิ่งเลาะมาอย่างดีเลยนี่หว่าไอ้ฝันอุ้มมาคอยแล้วไอเราวิ่งรีบวิ่งมามาถ่ายรูป
สองสาม
น้องไปสัมภาษณ์อยู่นะมาล้างหน้าไม่ทัน โอ้ยเขาเขาแกล้ง เขาแกล้งเขาไม่เจอน้องนางเขาแกล้ง
พี่กระดาษรถ
พ่อคนลนคนลน ออกเข้าฉากเช้าเขาลนลน
เขารับงานฉ่ำเลยนะน่ะ
อืม
รับงานสี่ห้างานทีเดียวโอ้โอ้โอ้
เออ
เด้อ
ญี่ปุ่นบอกแม่งานมันเขาใหญ่เลย
ไม่ไม่ใช่เขาใหญ่ เออ เขาเลยแหละวันนี้สี่งานเลย เนี่ยขนลุกกันจะว่าไป
ญี่ปุ่นว่าโอ้แม่ งานไปป้อมเขารัว
นี่ ต้อง
ขับรถไปจะไปทำสัญญาโนนสูง สภาพโนนสูงเข้ามาดอนบ่าย ทำสัญญาสัญญาเพชร เอ่อสภาพไอ้อะไรพุทธสงฆ์ตกลงเอาเรา มันก็มีคณะถูกแต่ว่าเขาไม่เอาเขาไงเขามาเอาเรา เราก็เลยเขาบอกเจ็ดหมื่นห้าเลยไม่ว่าเอาได้เอา เอาได้ไม่ต้องไฟฟันไฟฟันเขา เออเราบอกเอาเอาเอา แล้วก็เสริมสาง
นี่นี่
เขามีแต่จองจองแล้วแล้วก็โทรทำสัญญาไง บอกอ้วน
โอ้
เขาเพิ่งเคยวิ่งรับงานสี่งานเลยเป็นพระเอกลิเกเลย
โอ้แม่รับรับเชิญเบรกสอนรับสักสักงานนะ ไปรับขึ้นสมยศสักงานนี่ นี่ไปฮอตฮิตซะแล้ว
ไฟปั่นแกด่าเรา
อ่าหลานกลับแล้วนะ อ่าการหล่นนะครับ เออมาลาแล้ว
ลำลำลำ
ลำลำนี่แต่ลุงแนทก็จะต้องทักมาเป็นเพื่อนยี่หวายสักคนหนึ่งนะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะพยายามให้ยี่หว่ามีเพื่อน
นี่
ครับน้องก้องเจอกัน
เด้งดึงมาหาแม่ก่อน จ้า
เจอกันครับทุกคนสวัสดี
ครับพี่แนทขับรถดีเด้อ
เจอกันพี่สวัสดีครับ
อ้าวตื่นมาลาแม่ด้วย
ยี่หว่าโตมาว่าโดนแน่
โอ้ยตื่นมาลาแม่ด้วย ตื่นมาลาด้วย
พ่อดีครับ แม่สวัสดีครับ
มูมิมูมิ โอ้หลับสบายแล้ว มามามาตอนเย็นนี้ร้องเสียงดีมาก ลืมตามาลาแม่เฮ้ย
สวัสดีแม่ นอนแต่งไม่ออก มันนอนวันนี้น่าไม่ได้เดือดร้อนเลยนะ
<laughs> ดุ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 
ว้าย
นี่
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานเห็นแม่ไป
โอ้โหสัตว์ตื่นมาลามาตื่นมาลาแม่
ไข่มุก เห็นชื่อ แม่ป้อม
เออหลับอ่ะเออคิดถึงว่า โอ้ไม่ไม่นุ่นกรอบผมตื่นตามมาดู เอ้ย
ยึดมันจะไปยี่สิบแปดหรือเปล่า รถติดอะแค่นั้นแหละแต่ว่า
คนละฝั่งกัน
โอ้ยหลับนิ่งเลย
รับลูกหมีเห็นเขาบอก
เรากำลังวันเนี่ย
ก็ใช่ดิ
ใช่ไหม เออ ก็ต้องเที่ยว
ลูกก็จะหลับ
เขาให้อ่ะ
โอ้ไม่ได้กลับบ้านง่ายๆหรอกเลย
มันอ้อรถอยากให้ไปงานแต่งเนี่ย
เหรอ
ป้าไปดิ
เดี๋ยวแค่กองมันไปนะต้องดูกองถ้ากองมันไปก็ไปได้เพราะว่าต้องกลับไง
นี่นี่นี่โดเนทมาแล้วอัดฉีดมาแล้ว
งานยาว
แม่ โดเน็ตแม่ด้วย
นี่
สามพัน
สามพันเปิดราคามาแล้วสามพันเปิดราคามาแล้วสามพัน
ดอมคู่
โอ้ห้าพันนี่โอ้ไปเลย
คุณมันหา ดอมมาให้ด้วยเด้อ
อันนี้มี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 ค่าตัวคนนี้ไหม
ดอมคู่บอกว่า
ไปงานยาว
เขาออกจากเกี้ยว
นี่นี่นี่
ได้เดี๋ยวมีชุดชมพู
นี่นี่นี่ ของจริงนี่ของจริง
ไม่ต้องมานี่เดี๋ยวลูกแม่อุ้มเองนะ
แท็กแท็กแท็ก
โอ้ตื่นเวลาด้วย
จ้างใหญ่แล้วตื่นเลยตื่นเลย
นี่ นี่
เองเกี่ยวอะไรกับมึงนะคะ ช่างเวง
กินข้าวกินปลา
ซื้อกระทั่งแม่กูแล้วได้อะ
พูดเล่นหรอกลูกไม่ต้องให้ป้า
ไม่ได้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  เฮ้ย
อืม
อะไรเหรอลูก
ไปไปลูกข้าวหอมกลับบ้านเลยลูกไป บายก่อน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  โอ้โหอุ้มทิ้ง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  อุ้มทิ้ง
ตบตัวเอง
อุ้มทิ้ง
เก็บตังค์หรือยัง
เก็บแล้ว นี่
อุ้ยเว้นแขนเท่าขาไปกลับแล้วลูก
ไป
เนี่ยเขายังไม่ด่าหนูด่าหนูใหญ่เลยหนูร้องเพลงผิดท่อนด่าหนูใหญ่เลยเนี่ย
อ่ะผิดไหม
ไม่ใช่หนูก็คิดว่าแต่ขึ้นเลยไง
มันมันมันเข้าใจว่า เพราะว่าบอกมันไว้ว่ารอบแรกท่อนสองนะรอบรอบอีกรอบนึงแต่เราไม่ได้ไม่ได้เคลียร์กับมันแหละว่าแบบว่าเออพี่จะร้องย้อนใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย
นี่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 
ถ้ามันเถอะมันเออมาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ไปดูมันมากมันเออ
ใส่รถพี่แล้วบาย
ใส่รถพี่แล้ว
นี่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 ใครบอกว่า
หนูมาจากทางไหน
ทางนี้
พี่โยหนู
ทางนี้
มาทางโคกสูงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ก็มาโคกสูง
อืม
ออกมาสี
เขาบอกให้ออกทางนี้ลูก
หนูจะหลงทางไหม
เอาหนูตั้งจีไปเหมือนเดิมแหละ
จีไปเนี่ย
ออกตรงนี้เลย
ออกโคกวดบอก
เข้าง่ายกว่า
อ่า
เขาก็เขาก็ออก
ญี่ปุ่นเอาไข่ไปยัง ญี่ปุ่นเอาไข่ไปยัง
สายยันไปแล้ว
แม่แม่เราส่งน้องก่อนไม่รู้จะได้เจอกันอีกทีเมื่อไหร่นะก็
โอ้ไม่รู้เลยพี่โยบอกไม่ได้เลยว่าจะได้
เฮ้ยเดี๋ยวมาคราวหน้าดีกว่าพี่โยมาคราวหน้าเดี๋ยววันไหนถ้าว่างงานเดี๋ยวพี่โยจ้างไปพาไปรีวิวคาเฟ่หน่อย จ้าระวังนะอย่าไปกัดขวดน้ำอีกนะ แม่ปากติดขวดน้ำเอาปากเปิดขวดน้ำปุ๊บเข้าร่องติดยืดอย่างเงี้ย <laughs> ปากติดขวดน้ำ <laughs> หลอกหลอกให้เป็นซันตาคุยแล้วเนี่ย ดีเที่ยวเจอกันงานแต่งจ้าสวัสดีจ้า
แม่สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ไม่ได้เข้าไปในบ้าน ไม่ได้ไม่ได้ไปนู่นใช่ไหมคุณเนี่ย
ไม่ได้ไปไงไปจ้าสวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า บ๊ายบายครับ เราส่งทีมงานก่อนนู่นกลับแล้วญี่ปุ่นทางนู้นเดี๋ยวรถน้องก็จะถอยหลังออก กินข้าวกันอยู่นะครับ
เข้าเลย
มาแล้ว
เข้าเลย
อะไรไอเตอร์มันเตรียมชุดอะไรกันนะ มันจะไปกู้ภัยที่ไหนนะเทเลทับบี้เหรอ ชุดนอน อ๋อถึงนอนอ๋อมีคนเอามาให้ไอชุดเทเลทับบี้ เดี๋ยวชุดนอนเติ้ลเท่มาก เทเลทับบี้ ไปแล้ว เทคที่สี่แล้ว อ้าว ไปสวัสดีแม่ก่อน
ไม่ใช่ต้องการ
เออแต่ผมเข้าไปดูเข้าไปดูลงรูปลงเข้าไปดูคลิปดูบ่อยอยู่ตอนเขาตีกับพันเพชรอะใส่แต่งไอ้เนี่ยต่อยมวยอะแล้วก็ไอ้กางเกงไก่อะ
สวัสดีครับเจอกันครับแม่ กลับแล้วเหรอครับแม่
นี่เรียกแม่ด้วย
กลับแล้วเหรอครับแม่
นี่นี่นี่
เจอกันแม่ครับ
ครับสวัสดี
แม่ผมผมชอบเขาใส่ชุดชุดเกงนักมวยแล้วใส่เท้าไก่ไงแล้วก็
ทำอะไรเขาก็ไม่รู้
แล้วขามันเล็กอะเท้าไก่มันยาวลงไปอะเหมือนไก่ของแท้เลยอะ
เขาเอามาให้เขาเตรียมมาให้เสร็จเลยไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่าง
เออ เคยเห็นแต่พี่นุ่นใส่อยู่ตอนเล่นดำดงกับเท้าไก่ทีนี้เขาญี่ปุ่นเขาใส่เขาแบบ ของของนุ่นจะเห็นแค่แค่ปลายเท้าไงอันนี้คือตั้งแต่ขาลงไปเลยสวม
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าใครเตรียมเขาเตรียมมาให้เสร็จเลยเขามาให้มันใส่บอกโอ้โหดูขาหนูนี่วะ เหมือนไก่เลย
ผม
ต้องใส่ก็ได้นะ
ไม่แล้วพี่โยไปคอมเมนต์ไงเนอะตีตีตีที่พี่โยคอมเมนต์อ่ะ ใช่ ตีตีตีกี่ยก
แค่นี้ยังต้องเปลี่ยนอีก
นะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ครับ
เปลี่ยนอีก
แม่เอาให้ถูกนะดูดีๆนะอย่าหลับนะ
เขากลับรถเดี๋ยวเขากลับรถ
หนูมาทางไหนหนูกลับทางนั้นก็ถ้าหนูไม่ชินนะ
ตอนมามาทางนี้
ผมก็มาทางนู้นแหละ
ใช่ไหม
ถ้าเราไม่ชินเรากลับมาทางไหนกลับทางนั้นง่ายกว่าเดี๋ยวเราจะงง
เขาบอกว่าทางนี้ก็ง่ายแต่ว่าให้ตั้งที
เออมันมันเข้าได้สองทาง
ใช่ไม่คุณตั้งทีเลยเด็ก
เดี๋ยวแม่ ไม่เดินหน้าจะถอยหลังนะเมื่อกี้ ระวังระวังรถมาหนู บาย แม่ช่วยดูนะเดี๋ยวไปโผล่กลางป่ามัน <laughs> เดี๋ยวให้ลุงเบิร์ตดำไปก่อนก็ได้อ่ะ ครับนู่นพี่ไปแล้ว
ครับโชคดีโชคดี เอาแล้วไปทางนี้มันออกไปทางไหนเนี่ย
ส่งศิลปินกลับกันหมดแล้วนะเหลือพ่อแล้วก็พี่ต้อมแล้วก็น้องนุ่นกินข้าวกันอยู่ พ่อกับพี่ต้อมก็รอน้องก่อนนะครับรอส่งน้องๆแล้วก็น้องนุนะน้องตีน้องไทยก็ทีมงานก็กินข้าวอยู่บนรถบ้านนะครับ เพราะวันนี้เวทีเขารีบเก็บนะน้องๆก็เลยเลือกที่จะกินบนรถบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งน้องเสร็จพี่โยก็จะเดินทางกลับฉะเชิงเทราเลยนะครับ ไปแล้วพ่อไปแล้วไปแล้วจ้ามาเลยพ่อมาเลย โอ้เสียงดังมากเลย คุกคักคุกคักคุกคัก โอเคทุกคนบ๊ายบายพ่อก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวไปเจอกันกทม
ครับทีนี้เดี๋ยวเข้าเมืองหลวงแล้ว
อ่าวัดบางจากนนทบุรีนะครับ ปีที่สองแล้วพ่อเนาะโอเค
ปีที่สองยังไงก็คนไหนอยู่ใกล้ไปเป็นกำลังใจด้วย
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับงานเดี๋ยวเจอกันที่วัดบางจาก
สามคณะเลย
สามคณะ
<laughs> เป็นวิเชียรบารมีระหว่างทองครับบุกนนทบุรี นะครับ
นนทบุรี
ครับลาพ่อก่อนจ้าบ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับทุกๆกำลังใจเลยนะครับ
ครับ ครับผม เดี๋ยวเราพี่ต้อมแล้วน้องเก็บของแล้วนะ พี่โยก็แบตจะหมดแล้วรีบไปชาร์จที่รถก่อนนะเดี๋ยวเขาจะออกตามนะครับ อันนี้มันจะ เข้านี่เดี๋ยวพี่โยจอดทางนี้นะ แล้วก็วิ่งขึ้น เอ็ม หก แล้วก็เข้าสองสี่เข้าเมืองนะครับ แล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไปฉะเชิงเทราเนี่ยโอเค แล้ว
แล้วก็น้องนุมาแล้วนะครับ มาทำไมเอ่ยคันนี้เอ๊ะเอ๊ะยังไงนะครับ
บ๊ายบาย
วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่น้องนุก็ จะกลับรถบ้านกับน้องนุ่นนะครับอย่างที่เคยบอกไปว่า
วันนี้เราตักบาตรด้วยกัน ตอนกลับบ้านเรา
โมเมนต์การดูแลกันเนี่ยพี่โย เห็นอยู่ตลอดนะครับว่าน้องเขาดูแลกันอะไรยังไงแต่
จะถ่ายมันไม่ไม่ค่อยได้เอาลงเพราะว่าน้องยังน้องยังไม่ลง
เรายังไม่ได้ขออนุญาตน้องลงอย่างเป็นทางการนะครับว่า น้องกลับรถบ้านคันนี้โอเคไหมจะลงโอเคไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ่ายได้แป๊บเดียวนะครับแบตหมดต้องรีบเอาอีกเครื่องนึงมาถ่ายต่อนะครับ ก็ได้เห็นน้องขึ้นรถไปแล้วนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็สนับสนุนทุกการเดินทางกดไลค์กดแชร์และกดดูคลิปนะครับคลิปยาวก็ลงบ้านแดงสบายสบาย channel ส่วนคลิปสั้นพี่โยก็จะตัด ลงก่อนทางบ้านฟ้านะครับ ถ้ามีเวลานะ นะครับ ส่งน้องกลับแล้วพี่โยก็จะเดินทางกลับไปเชียงเซาเลยนะครับ เจอกันอีกทีวันที่ยี่สิบสอง นะครับ ที่วัดโพเอ็นสิงห์บุรีนะครับ วันเกิดพระเอกน้องนุกฤษดานะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับ